ถึงเรื่อง ความคิดแบบโยนิโสมนสิการสิบสิบข้อนะครับ
ความคิดแบบ
แบบโยนิโสมนสิการสิบข้อ
ครับ
ความคิดแบบโยนิโสมนสิการสิบข้อด้วยกัน ประการที่หนึ่งนะครับอาจารย์ให้ผมเริ่มได้เลยใช่ไหมครับ
ครับเริ่มได้เลยให้อาจารย์ฮะ
ครับประการที่หนึ่งก็เรียกว่าคิดแบบสาวหาเหตุปัจจัย
คิดแบบสาว
สาวหาเหตุปัจจัยนะครับ เช่นแนวคิดในปฏิจจสมุปบาท
ครับ
แนวคิดในเรื่องปฏิจจสมุปบาทอันนี้เรียกว่าคิดแบบสาวหาเหตุปัจจัย คือว่าเช่นว่า สุขทุกข์เนี่ยครับเกิดขึ้นก็สาวหาว่ามันเกิดจากอะไร
คือหมายความว่า เมื่อเห็นผลที่มันปรากฏอยู่
ครับ
แล้วก็สาวหาเหตุว่า
สาวหาเหตุว่า
มันมันเป็นเพราะอะไรจึงมีผลอย่างนี้
ใช่ครับ
ครับ
เช่นว่าสุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็สาวหาว่ามัน มีเหตุมีเหตุอะไรมีปัจจัยอะไร
ครับ
เพราะว่าพอสาวไปถ้าตามแนวปฏิจจสมุปบาท ในแบบนะครับอาจารย์ฮะ
ครับ
ในแบบก็จะไปเจอ ความเกิด ชาติความเกิด ก็สาวต่อไปว่าความเกิดนี้มาจากอะไร ก็จะได้คำตอบว่ามาจากภพ ภพนี้มาจากอะไรก็มาจาก อุปาทาน
ครับ
อุปาทานมาจากอะไรมาจากตัณหาตัณหามาจากอะไรมาจากเวทนา สาวเรื่อยขึ้นไปไปจนถึงอวิชชา
ครับ
นะครับ อันนี้เรียกว่าแนวคิดแบบ
ครับ สาวหาเหตุปัจจัย
สาวหาเหตุปัจจัย
ครับ
ทีนี้ถ้านอกปฏิจจสมุปบาทมันก็ก็มีเยอะแยะ ความเกิดของเรานี่มาจากอะไรกรรมมีเพราะมีอะไรสมมติว่างี้นะฮะกรรมมีเพราะมีอะไร
ครับ
ถ้าสาวไปก็จะเจอกิเลส กรรมมีเพราะมีกิเลสเพราะว่าตามตามหลักก็มีว่ากิเลสกรรมแล้วก็วิบากใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้ามีโยนิโสมนสิการเมื่อมีโยนิโสมนสิการอยู่ อกุศลที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น อกุศลที่เกิดแล้วก็เสื่อมไป
คือขออนุญาตอาจารย์
ครับ
ความคิดแบบสาวหาเหตุปัจจัยนะ
ครับ
จริงๆแล้วมันก็เป็นประโยชน์ แต่ทุกวันเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยไป โดยสภาพความเป็นจริงในชีวิตของคนเราเองก็ดีในแง่ของประเทศชาติก็ดีเนี่ยเมื่อ มีปัญหาอะไรขึ้นมาเราส่วนมากเราจะไม่ไป แก้ปัญหากันที่ไม่สาวไปหาเหตุ แต่ว่าเราก็จะแก้ปัญหาแบบแบบ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย
เราก็จะเจาะตรงนั้น
เจาะตรงนั้นน่ะ
เจาะตรงนั้นไม่ได้สาวไปหาเหตุ
อย่างสมมติว่าตอนนี้ ประเทศชาติของเราเศรษฐกิจมันล่มจมอย่างเงี้ย
ครับ
พรรคการเมืองก็หาเสียงกันบอกว่าอาจจะทำอย่างโน้นอย่างนี้จะ เรียกว่า เอาเงินทุ่มเข้าไปจุดโน้นจุดนี้นะฮะแต่เราไม่ได้ไปดูว่า
ครับ
ไม่คิดจะไปแก้ว่าสาเหตุที่มันเกิดความยากจนเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้แก้ไม่ได้คิดสาวไปถึงตรงโน้น
ครับ
ฮะ
ใช่ครับคือว่า ไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยโยนิโสมนสิการ
ไม่ค่อยมีโยนิโสมนสิการ
โยนิโสมนสิการมันต้องสาวไปหาต้นต่อ
ครับ
หาต้นต่อของมันโยนิแปลว่าต้นต่อ
อันนี้ ครับ อย่างแต่ปัญหา ค่ายากหมากแพงทุกวันเนี่ยนะถ้าเราไป ย้อนสาวที่จริงก็ไปเจอตัวตัณหาของคนเราเนี่ยความโลภความ ความ ความโลภของคนเนี่ยเป็นใหญ่นะ
อาอาจารย์พูดตรงนี้ดีเลยครับ
ครับ
แต่ว่าข้าวยากหมากแพงเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเราสาวเข้าไปจริงๆ ไอ้ความความโลภความไม่รู้จักพอความฟุ่มเฟือย
ครับ
ความอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมากมายเหลือเกินที่ทำให้ เกิดข้าวยากหมากแพงขึ้นมานะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ถ้าเราพยายามตัดสิ่งนี้ลงลดสิ่งนี้ลงแพงก็แพงไปสิฉันไม่เอาอ่ะ
ครับ ถ้าอย่างไปดูเขาประทานโทษนะครับอาจารย์แล้วก็ยกอินเดียเนี่ย
ครับ
เขา